สวัสดีค่ะเมย์นะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาพูดถึงนวัตกรรมนะคะทางด้านของเรื่องความสวยความงามที่เมย์เพิ่งไปทำมานะคะเมื่อเดือนก่อนนั่นก็คือตัว HIFU นั่นเองนะคะที่เมย์เคยลงคลิปใน Instagram ไปแล้วนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามเข้ามานะคะว่าเจ้าตัว HIFU เนี่ยมันคืออะไรนะคะแล้วก็ ช่วยทำหน้าที่อะไรนะคะตัว HIFU เนี่ยนะคะนั่นก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่จะช่วยยกกระชับใบหน้านะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยนะคะแล้วก็มีเหนียงกรอบหน้าไม่ชัดเจนนะคะตัวนี้ก็จะช่วยยกกระชับใบหน้าของเรานะคะให้ตึงขึ้นเรียวขึ้นนะคะแล้วก็กรอบหน้าชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อันนี้ทำเป็น HIFU
ใช่
เรียกถูกไหมคะคุณหมอ
HIFU
ก็สำหรับคนที่แบบอยากหน้าเรียวแต่ว่ากลัวเข็มเนาะคุณหมอ
<laughs> อ่าแล้วแก้มจะห้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะยกขึ้นเลยทันทีหลังทำบางคนมุมปากตกอย่างเงี้ย
อืม อืม
เนาะยกขึ้น
อันนี้มันก็จะแบบว่าพวกแก้มคล้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมอโครงหน้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แก้มคอยแก้มห้อยเหนียงห้อยอะไรเงี้ยมุมปากตก มันก็จะช่วยยกขึ้นเลย
อืม มันก็จะจี๊ดๆเนาะแต่ไม่เจ็บนะคะ เพลินๆ
เพลินๆ
เดี๋ยวถ่าย after อันนี้เสร็จแล้วนะคะข้างหนึ่ง
ใช่ค่ะข้างนี้
ตรงนี้ก็จะขึ้นจะเห็นเลยว่าเนี่ยข้างนี้มันจะมีตรงส่วนนี้นิดนึงนะคะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะดูเรียวขึ้น ไม่เจ็บเลยนะจักจี้หน่อยๆใช่ค่ะ
มันจะดูเทขึ้นเนาะ 30%ค่ะ
ตัวนวัตกรรม HIFU เนี่ยที่เมย์ได้ทำมาเนี่ยมันก็จะ คล้ายๆกันที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอยากหน้าเรียวหน้ายกกระชับแล้วก็ไปทำการร้อยไหมซึ่งมันเจ็บตัวนะคะหลายๆคนอาจจะไม่กล้าทำแล้วก็ระยะพักฟื้นหลังการทำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานนะคะแต่ว่าเจ้าตัว HIFU เนี่ยจะเป็นนวัตกรรมที่ช่วยยกกระชับใบหน้าโดยไม่เจ็บตัวนะคะมันจะคล้ายๆนะคะการที่เราทำเลเซอร์มันจะรู้สึกอุ่นๆนะคะแล้วก็จี๊ดๆๆนิดนึงนะคะระยะเวลาในการทำก็ประมาณ 30 นาทีถึง 45 นาทีสำหรับเมย์นะคะก็คือทำกรอบหน้าตรงนี้นะคะแล้วก็เหนียงนะคะช่วงแก้มตรงนี้นะคะ ซึ่งมันสามารถจริงๆแล้วมันสามารถทำได้รอบหน้าทั่วหน้าเลยนะคะแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนนะคะตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเห็นผลได้ชัดเจนหลังการทำเลยนะคะ 30% ค่ะดังนั้นก็คือไม่มีรอยแดงนะคะไม่มีอาการบวมนะคะแล้วก็ไม่ต้องดูแลตัวเองอะไรมากมายเหมือน วิธีการหรือว่าตัวโปรแกรมอื่นๆนะคะ